แล้วเรา save live ปะ
ไม่ save ไปครับคุณลองกลับมาดูได้ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คครับว่าไลฟ์แล้วไลฟ์ยัง
เล่มนี้ในกลุ่มปิดเหรอ
คุณปิดครับ
หนูว่าหอยปะแบ่งกันเอ้ยเจมาหอยปะแบ่งหอยไป อร่อยนะกินปะกินเป็นปะ
ขอตัวหนึ่งได้ไหมครับลองดู
ใช่เพราะว่าคิดว่านี่หยิบมาเยอะเกินไป
ผมขอตัวเดียวเดียว
เอาอีกตัวดิ
โอ้ของผม
มันไม่เห็นคอมเมนต์หรือยังไง
มาแล้วดีครับพี่ฟ้า
ทำไมในนี้ไม่ขึ้นนะ
นี่เขา
จริงนะ
คำที่จะโดนบ่อยเลยคือยายขาโต๊ะสนุกมันคือกรรมพันธุ์ที่มีอยู่ในครอบครัวการที่แบบก้นใหญ่สะโพกใหญ่ขาใหญ่น่องใหญ่แขนใหญ่นะลึกๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราก็ยังอยากแขนเล็กลงกว่านี้หน่อยขาเล็กลงกว่านี้หน่อย
อ่า ใช่มันไม่ขึ้น เอามาแล้ว มาแล้วครับยีเลยนิดนึงครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ อร่อยไหมอร่อยค่ะสด สดดี ทานข้าวกันค่ะทุกคนพี่ฟ้ากินหอย บอกแอดมิน ลืมออกอากาศ EP 3กับ4หรือเปล่าคะ Show Me Love
คุณไม่ลืมใช่ไหมได้
ยังไม่ได้ on เหรอคะ Show Me Love ยังไม่ได้ on เหรอ
แต่ไม่นอนใช่ไหม
มาแล้ว
โอเคลืมลงซีรีส์ด้วย
ฮะ
ลืมซีรีส์ด้วย
ไม่แล้วใครลงอะ
แอดมินเป็นลืมลง
เอาเหรอลงดิ
ลงให้
EP 3แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาลงให้ค่ะแป๊บหนึ่ง ไปหาเนี่ยจะหมดวันแล้ว มีลืมกันได้มันไม่เตือนแป๊บหนึ่งนะ ฝนตกค่ะที่นี่เหมือนจะมาหน้าฝนเขาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามาถึงที่นี่ก็ฝนตกเลย
ไม่กินหรอก
มีทุกคนซีรีส์มีวันนี้
มีครับกำลังลงแล้วครับกำลังลงแล้ว
กำลังลงค่ะแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เขาลืม
ดีแต่ที่ไม่กิน
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว อ๋อกทมก็ฝนตกเหรอโอเค
ไม่เอา กินข้าวอยู่
กล้องมัวมัว มันไม่ได้มัวทุกคนมันตกแสง
ใช่ครับแสงมันตกที่หัวพอดีครับ
แอดมินไปฟิลิปปินส์เปล่าแอดมินน่าจะลืม เดินทางเพลียๆครับ เพลียๆนิดหน่อย
มันก็ไม่แย่ค่ะ
ทุกคนรู้จักกุหลาบจามูป่ะมันเป็นขนมอินเดีย
ไม่เอา
กุหลาบจามูของอินเดีย พี่ฟอสเคยดูแค่ใน YouTube แล้วก็เพิ่งจะได้กินครั้งแรกในชีวิต
ถ้าอีเนี่ยอร่อยนะอีโยเกิร์ต
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ กระตุกเหรอ
กระตุก
ไม่กระตุกนะทุกคน
เน็ตไม่ดี
ของใครกระตุกน่าจะเป็นที่เน็ต
อันนี้โอเคแล้วครับไม่กระตุก
น่าจะเป็นที่เน็ต มีคนบอกว่าแอดมินน่ะลืมไอ้นี่
ลืมลง
ลืมลงซีรีส์แป๊บนึงนะ
กินของที่ไข่ต่อ ต่ออ่ะ เนี่ยอะไรหอยอ่ะ มันไม่ใช่หอยทากนะ
อร่อยที่ไหนเนี่ย
จริง
ทุกอย่างต้องลอง หวานเจี๊ยบ หวานแบบหวานเจี๊ยบอ่ะเหมือนทองหยิบทองหยอดอ่ะ
เป็นอะไร
กุหลาบจามู
ช็อกโกแลตเหรอ
เขาบอกว่าแฟนพวกเนี้ย มากกว่า1,000 คนอีกนะที่มาน่าจะพันใช่ที่มา ที่บุ๊กซีทไว้หมดแล้ว
แต่ theater มันใหญ่ไง2,000กว่า seat แต่มันก็ข้างหลังมันมองไม่เห็นเรามันเป็น พี่เข้าใจว่าหมอเข้าใจแล้วเขาอะจองอ่ะ2,000 seat อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จองที่เล็กอะ
หมายถึงว่าที่นั่งมันมี2,000กว่า seat แต่ว่า
แต่คิดว่าน่าจะมีหน้างานแหละ
พอดีเยอะมากแล้วพอดีเยอะมากแล้วพี่ยังคิดว่า500
เหมือนบราวนี่ปะ
เพราะปกติ
800กับอาทิตย์ที่แล้วที่นั่งคุย
เออ
ไม่800 seat
อร่อยไหมอร่อยค่ะขนมอินเดียหวานจริงใช่
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวอ้วน
ทุกคน
เหมือนตับอ่ะ เฮ้ยเหมือนเลือดไก่อ่ะ อันนี้ฉันว่าอร่อย
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ก็คือมีคนที่ book ที่นั่งแล้วเนี่ยประมาณ1,000กว่าคน แต่ที่นั่งในฮอลล์เนี่ยนั่งได้2,000เรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยคนจะมาดูเยอะไหม แต่ที่แน่ๆเพลงที่ร้องก็เป็นเพลงใหม่หมดเลยนะเพลงใหม่ ขำลืมลงซีรีส์ค่ะ ใครเป็นแอดมินอ่ะ มีคนเดียวปะ
แอดมินของอันไหนครับ
คือมีแล้ว
จะมีคนเดียวครับ ผู้หญิง คนใหม่ครับ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยรู้งานเท่าไหร่
โอ้ยแรงมาก กินเยอะๆได้ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คอนเริ่มกี่โมงพรุ่งนี้จะไปซ้อมกันตอน10 โมง แล้วก็ meeting จะเริ่ม5 โมงเย็นค่ะ นี่ใครรู้ป่าวว่าเรากลับกี่โมง
กลับ9 โมงกลับ9 โมงถึงไทยเที่ยง
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
กลับเที่ยง
กลับเที่ยงถึงไทยบ่ายครับ
กลับ9 โมงคิดว่าต้องตื่นไปสนามบินกี่โมง
เราออกจากเราเช็คเอา9 โมงครับ
อ๋อ บินเที่ยง
ใช่
กลับก็ถึงประมาณ
บ่ายบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3ครับ
บินเที่ยงบิน3 ชั่วโมงหรือเปล่าเจ
กลับ
น่าจะถึงเย็นเย็นเย็นแหละ
บ่าย 3 4 โมงอะ
ภูมิใจในตัวเองเยอะๆได้ค่ะ
เที่ยง55
แอนตาซินต้องแจกไหมแอนตาซินคืออะไร แอนตาซินคืออะไร
ยาอมเหรอใช่ปะวะ
แอนตาซินคืออะไรคะ
ยาเหรอ
รอชมนะคะแบบสุดๆไปเลยได้เลยใครตอนนี้เข้ากลุ่มปิดไม่ทันแล้วปะถ้าจะสมัคร รักอิงอิงขอบคุณค่ะ A lot of people come to see you. Yes, I'm so excited for tomorrow. อย่าลืมกินยาได้ค่ะไม่อยากกินเลยอะทุกคนเชื่อปะเห็นแค่เห็นก็จะอ้วกไม่ชอบอะ มันเยอะเกิน ซีรีส์อัพแล้วครับโอเคครับ สวัสดีมั่นคู่อิงหลอดด้วยนะคะคิดถึง
เอาอะไรมามีอ่ะ
ซินต้าอิงฟ้า สวัสดีทุกคนนะคะ
มีครับ
คิดถึงแล้ว
คืนพรุ่งนี้เลย เหลือให้ผมด้วยนะ
ง่วงแอบเพลียนิดหน่อยค่ะ
เอาไทยซีชาร์จให้ด้วยนะ
เพลีย มันก็ไม่ นี่ว่าประมาณ3 ชั่วโมงกว่า
กด ครับ
ในการนั่งบนเครื่อง ก็เลยเพลีย
แล้วก็กดอีกรอบนึง ใช่ที่เดิม อีกรอบนึง อ๋อมันยังขึ้นศูนย์อยู่
หุยมีคนตั้งรูปโปรไฟล์เป็นรูปหนุมานอีกเหรอ
มีทุกสีเลยครับ มีประมาณ100 กว่าสีเลย ใช่ลองเล่นดู มันอยู่ได้ไม่นานนะอีกชั่วโมง
กินพร้อมน้องได้เลยคิดถึงพี่ฟ้าครับผม รักเหมือนกันค่ะ fan meet in Vietnam can you maybe next year นะ I think เวลาเท่ากับไทยไหมคะตอนนี้ที่นี่ สามทุ่มครึ่ง น่าจะเร็วกว่าที่ไทยประมาณ1 ชั่วโมง เร็วกว่าที่ไทย1 ชั่วโมงค่ะ พรุ่งนี้ตอนไลฟ์คอนเสิร์ตไลฟ์กับอะไรหนูโทรศัพท์เหรอ
ใช้โทรศัพท์ครับและ mobile ครับ เครื่องนี้เลย ที่วัดแจ้งแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็น mobile ครับ
เราขอลิงก์แต่นี้ไม่ได้เหรอ
OB ใช่ไหม
กับเขาอ่ะเพราะเขาน่าจะขึ้นจอปะ
เรื่องรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ
เพราะฮอมันใหญ่อ่ะมันจะ
มันมีกิจกรรม
ใช่
รายได้รายรับนะครับ
เดี๋ยวมัมมีบทยาให้
ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์อยู่ครับเช็คอยู่ครับ
ทุกคนเข้าใจไหมว่า
โอมอนิเตอร์อยู่
ใช้อยู่ไหมอยู่ ตกใจมือถือทุกคนเข้าใจไหมว่ากินยาบางทีกับคนเรามันจะกลืนน้ำลายได้ไม่เกินประมาณ4 ครั้งติดแบบ4 ครั้งติดแล้วสวัสดีค่ะ Good night ค่ะ ดูรอบๆได้ไหม กล้องหลังแล้วกัน อยู่ที่ ร้านอาหารข้างล่างโรงแรมนี่ไง แล้วคุณเจมส์ นี่จะบอกว่า เดี๋ยวมีคนขอวาร์ปนะ คุณเจมส์ เป็นช่างเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนตัดต่อคนใหม่ ช่างกล้องคนใหม่นะโสดเปล่า เฮ้ยเอาที่ดี มีใครอยากได้วาร์ป มีใครอยากได้วาร์ปหรือเปล่า วันนี้เราได้คุณขมิ้นมาช่วยแต่งหน้าทำผมให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ฮะ
พันเกาะพังแน่
<laughs> ใครถามหาอยู่นี่นะคะนั่งกินข้าว นี่คือข้าวที่เรากิน ของหวานผลไม้ พร้อม
นิวโนเบิลรัชดาลาดพร้าว ชีวิตติดรถไฟฟ้าอินเตอร์เชนลาดพร้าว ยูนิตชั้นสูง เริ่ม 2.99 ล้าน ผ่อนเดือนละ 3,999 บาท จองวันนี้ ฟรีเฟอร์แอร์ครบทั้งห้อง รีบจองก่อนตกขบวนที่สำนักงานขาย
ไลฟ์คอนตอนไหน ไลฟ์คอนตอนไหน ตอน 5 โมงเย็นนะฮะ ฝากแอดมินซื้อของอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้ารอ
ลงกินไปกี่ตัว โอ้ยน้อยกินไป12 ตัว
เอฟขนตาเส้นที่52แป๊บหนึ่งนะพี่ฟ้ารอของก่อน